ก็เหนื่อยนะพี่นั่งคุย มาเลทนะจ๊ะเนาะขอบคุณพี่มีนานะจ๊ะแล้วก็ขอบคุณ ผู้ใดเนาะเพิ่นเข้ามาแต่ว่าเพิ่นบ่เขียน กุ้งเลยล่ะนี่ ยอมรับสามีกุ้งก็ปล่อยกุ้งเลย ตามสบายโลดบ่แล้วแล้วมันก็ไปหาเฮ็ดเวียกคือเก่าบ่ได้เฮ็ดหยังกุ้ง โอ้ 2.58 ใกล้แล้วพี่โอใกล้สิทันกุ้งแล้ว Story Good morning Good morning Thailand เนาะจ๊ะเนาะ Good morning คุณนักการพี่โอคุณนักการ Story ก็ จ้ะเนาะ Don't worry กุ้งบ่แม่นคนแบบนั้น คนที่เบิ่งกุ้งแบบนั้นแสดงว่าบ่รู้จักกุ้งกุ้งแจกไปทั่ว สวัสดีค่ะ แน่ มีนาอีก พี่มีนาจะขึ้นประมาณ5 ทุ่มที่นี่ บางวันกุ้งก็นอนแล้วเมื่อเช้ากุ้งตื่นสายมาก เป็นยังไงมั่งหลังจากวันเกิดโอเคไหมคะพี่ ผมงอกโพเยอะเลยจ้า เพื่อฉันเด้ เพิ่น คิวเขียนคิวแล้วไปเตรียมกับข้าวก่อนเด้อจ้าสวัสดี มีนาอีก พี่มีนาจะขึ้นประมาณ5 ทุ่มที่นี่ บางวันกุ้งก็นอนแล้วเมื่อเช้ากุ้งตื่นสายมาก สิบอกกุ้งว่าจะพูดให้พี่หนันฟังพี่หนันรู้ไหมกุ้งก็ไม่ได้เล่นนะ แต่กุ้งเปิดถามว่าเปิดโหมดอาชีพไหมกุ้งเปิดตั้งนาน แล้วก็มีพี่มีนานะจ๊ะ อยู่ในนี้แล้วก็สิมีคุณอัน นั่นทวินนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะพี่หนันขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะพี่หนัน <laughs> พี่หนัน you just funny <laughs> พี่โอ <laughs> โอ้ย ขอบคุณค่ะพี่หนันขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะพี่หนัน <laughs> ขอบใจจ้าอันน้องแคทยังดีที่แวะมาทักทายเย็นนะจ๊ะเนาะขอบใจสวัสดี3 ล้านดวงตา4 ล้าน ขอบคุณนะคะพี่หนานขอบคุณพี่โอขอบคุณพี่เดียนด้วยจ้า บ๊ายบาย love love ตอนนี้3 ทุ่มแล้วค่ะพี่หนาน น้องทานข้าวเรียบร้อยค่ะพี่หนาน เรียบร้อยค่ะน้อง พี่มีหน้าทักทายเนาะจ้าสวัสดีเด้อแม่อางเพิ่นเสียงชัดดีค่ะว่าซั่น กุ้งสะสมเวลาตอน เนาะจ้าเนาะได้เลยจ้าโอเคจ้าพี่เลียนขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่เลียนที่ซอยบอกน้องเนาะจ้าเนาะเอามื้อนี้น้องก็สิได้ลงแล้ว มาส่งกำลังใจให้กุ้งขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่เลียนขอบคุณหลายๆจ้าพี่เลียน ขอบ จองตั๋วนะพี่ <laughs> พี่โอ จะสิยอมยังโดนแท้แต่พี่เลี้ยนเพิ่นยังหัวเราะเห็นบ่พุ่นน่ะพี่เลี้ยนเพิ่นก็หัวเราะเด้อน่ะคิดเบิ่งเอาโลด รอพี่โอไม่ไหว <laughs> นั่นล่ะย้านแต่บ่งามหลายเป็นจั่ง ใช่ค่ะ พี่โอเจ้าล้างผมเลยติเจ้าก็มาอยู่นำกุ้งเป็นหยัง เขาก็ได้ของเขาเขาก็ไม่ยุ่งกับกุ้งนะพี่หนันเอาจริงๆนะสามีกุ้งนี้ไม่ยุ่งกับกุ้งเลยเขาก็จะอยู่ของกุ้งอย่างเงี้ยกุ้งก็อยู่ของกุ้งอย่างเงี้ย And story good morning good morning Thailand เนาะจ๊ะเนาะ good morning คุณนักการพี่โอคุณนักการ story ก็ เป็นกำลังใจให้ส่งฮอดปักแตงโม ค่ะ ทักทายจ้าได้ยินบ่เนาะ สวัสดีนะคะ ดีๆหน่อยก็8 9 10คนอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แหละบางวันก็5อย่างเงี้ยลุยให้ถึงที่สุดใช่ค่ะพี่ สู้ ตลอดอ่ะ เตี๋ยโอ้ยบ่รู้เด้อ ชอบดื้อตลอด <laughs> เพราะว่าไม่เสร็จง่าย <laughs> สวัสดีค่ะพี่โอ สวัสดีจ้าบ่เห็นลายมือคิดฮอดเด้อสวัสดีแม่อ้างพร้อมเด้อ อย่างละแม่พี่โอ สามีแหม่เพิ่นสิเอางัวมาเลี้ยง อยู่สวนนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดรั้วไว้แล้ว ก็เลยยาก ผมหงอก งอกไว้เพราะมันเยอะ <laughs> สวัสดีคุณอมเรศคุณอมเรศก็ ทำให้กุ้งหัวเราะแต่เช้า <laughs> วัชริยา CM กุ้งอ่านถูกปะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก พี่ย้อมผมค่ะโอ้ตี้อู้ จะสวยไปไหนคะคุณพี่พี่ย้อมผมจ้าว่าซั่น ขอบใจจ้าอันน้องแคทยังดีที่แวะมาทักทายเย็นนะจ๊ะเนาะขอบใจสวัสดี3 ล้านดวงตา4 ล้าน Me I will I never be like that สวัสดีทุกคน ขอบคุณค่ะ มีแตงโมมาให้เนาะพี่นันก็มีแตง มากๆค่ะ นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ มาคุยกับน้องก่อน ไปเอาสาดเอาเสื่อไปปูไว้ที่ไหน พี่เรียนยังอยู่บ่จ้า ลงคลิปยาว และ คลิปเรียวทุกวันขอบคุณค่ะพี่ ลงคลิปยาวนี่หมาย ย้อมผมยังไม่เสร็จหรอก เชื่อน้องนี่ อยู่กับน้องไปก่อน <laughs> คุณแม่ก็ มาส่งกำลังใจให้กุ้ง ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะพี่เลียน ขอบคุณหลายๆจ้าพี่เลียน ขอบ พี่นัน you joking โอ้ยพี่นัน <laughs> น้องจะน้ำตาแตกแล้วเนี่ย <laughs> เนาะจ้ะอยู่อเมริกาอยู่ว่าไทยแลนด์เนาะจ้ะเดี๋ยวนี้ ทักทายได้เด้อจ้ะเด้อเขียนทักทายกุ้งไว้กุ้งสิได้นำบ้านถือ ขอบคุณนะคะพี่นันขอบคุณพี่โอขอบคุณพี่เดียนด้วยจ้า บ๊ายบาย love love เขียนคำสุ ทักทายด้วยนะคะ จากอมเรศนะคะ เป็นเพื่อนกุ้งเองค่ะพี่นัน ก็คือสิขึ้นที่หลังกุ้ง กุ้งเสร็จกับประมาณ4 ทุ่ม กุ้งสามารถอยู่ต่อได้อีกประมาณ30 นาที คลิปยาว
Is the dishwasher clean?
Yes. เวลาไลฟ์สดเราได้หัว
April left you here so ago? Hmm? Did April leave you here?
สวัสดีคุณนินานะคะ พี่ นี้ทอดไข่ชะอมค่ะ ว้าว น่ากินจังเลยฝีมือ พี่นันทำเองเหรอคะอาหารหรือว่า ต่อแคลิฟอร์เนียนะคะ มันคนละโซนเลยนะ กุ้งกับพี่โอเนี่ย แต่กุ้งปีหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะเอา What is called and สวัสดีค่ะ คุณกินเรียนว่าซั่นพี่มีนาก็ทักทายพี่ แม่คิดเบิ่งติล่ะ กุ้งกับเจ้าว่าท่านนี่ บ่อยากสิพาก เนาะพยายามเด้อจ้ะเด้อพยายาม กุ้งก็เหมือนกันเลยค่ะพี่ กุ้งก็เหมือนกัน ว่าเขาเขียนไม่เป็นคุณแม่นะ ถ้าคุณแม่เขียนเป็นจะชวนคุณแม่เขียนอยู่แกเขียนไม่เป็นแกยกแต่มือมาจะ ได้กันได้นะจ๊ะเนาะ บ่มีผู้ใดอยู่นำดอกจ้าคุณสามีก็อยู่ห้องพุ่นเจ้าของก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละเว้าแว่ๆอยู่ แป๊บหนึ่งเราจะได้ยินไหมเนี่ยแล้วได้ยินเสียงบ่เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อ กุ้งนี่ ชุดไทยก็ได้โอ้ติจ้าได้จ้าพี่โอเคค่ะพี่เลี่ยนเดี๋ยวกุ้งสิลองเบิ่งมีสุดไทยทำ น้องกินกับอะไรนะวันนี้น้องกินกับอะไรนะ โอ้วันนี้น้องทำ เมาไปเนาะเพียนเอ้ย <laughs> ยกขวดส้นไดละติเพียน <laughs> ทั้งกาแฟทั้งคุกกี้บ่แม่นอิหยังเกาะ บ่แม่นคุกกี้ อ่า เขียนคำสุ ทักทายด้วยนะคะ จ่าอมเรศนะคะเป็นเพื่อนกุ้งเองค่ะพี่หนัน น้องกุ้งสบายสบายใช่ค่ะพี่ น้องไม่มีอะไรมากมายสวัสดีอีหลาก่อนข้ามวันวิสา